พระอาจารย์คะ ทำบุญให้น้องแมว จะได้รับบุญไหมคะ
เขาไปเกิดใหม่แล้วตามกำลังบุญที่เขาได้เคยทำเอาไว้และที่คุณโยมทำส่งไปให้นะระลึกถึงมีความผูกพันเพราะว่าอยู่จนคุ้นเคยกันมามากเนี่ยรักกันมามากเนี่ยนะแล้วทำบุญให้เนี่ยดีแล้วทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้แมวทำได้นะอุทิศส่วนกุศลไม่ได้เฉพาะให้กับคนมีชีวิตได้อย่างเดียวหรือว่าคนตายแล้วอย่างเดียว ให้กับสัตว์เนี่ยที่เป็นที่รักเราก็สามารถทำได้เหมือนกันเพราะว่าพอละสังขารไปแล้วจะเป็นคนเป็นสัตว์เนี่ยมันก็เป็นกายละเอียดเหมือนกัน เราสามารถอุทิศส่วนกุศลไปให้ได้แต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดเรียกมาทานข้าวด้วยหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ข้างๆเราแล้วอันนั้นเนี่ยมันจะผิดแนวไปนิดนึงแล้วมันก็ไม่ค่อยได้เกิดประโยชน์นี่นะระลึกนึกถึงพอแต่อย่าให้เศร้าโศกเสียใจมากแค่คิดถึงรักก็ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเขาก็คือทำบุญ ไม่เฉพาะตักบาตรนะแม้แต่สวดมนต์นั่งสมาธิก็เกิดบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลอุทิศบุญนั่นน่ะให้กับเขาด้วยก็ได้เจริญพร